แล้วเราก็มาต่อกันข้อ 12 แล้วนะคะ ในข้อ 12 นั้นนะคะ ก็เป็นเรื่องราวเรื่องใหม่นะ situational dialogue นะคะ ก็ไม่มี A ไม่มี B เหมือนเดิมนะคะ ก็มาสถานการณ์นี้เราควรจะพูดว่าอะไรนั่นเองค่ะ situation บอกว่า you arrange a potluck party เห็นว่าเหมือนเดิมหนูก็ต้องรู้คำศัพท์ถูกไหมลูกคำว่า potluck party เนี่ย คือเป็น party แบบ party ที่เอาอาหารไปเองอะเอาอาหารไปกินเองอะนะคะ ก็แต่ละคนก็เอาอาหารไปคนละอย่างแล้วไปกินร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะเขาเรียก potluck party นะคะ ก็คุณได้จัดงาน potluck party ขึ้น จัดงาน potluck party ขึ้น before your friend left นะคะ ก่อนที่เพื่อนคุณจะลากลับบ้านนะคะ the party she expresses her gratitude นะคะ express แปลว่าแบบแสดงออกถึงความรู้สึกนะคะ express แสดงออกถึงความรู้สึก นางก็แสดงออกความรู้สึกถึง gratitude นะคะ gratitude คืออยากให้คำศัพท์ทั้งสองอันนี้เลยอะนะคะแอบแป๊บหนึ่งนะคะ อยากให้คำศัพท์นะคะตั้งแต่สอนมาก็ยังไม่ค่อยได้ให้คำศัพท์เท่าไหร่นะคะONET 64นะคะก็เลยอยากจะให้คำศัพท์โน้ตแล้วกัน ONET 64มันจะได้แตกต่างจากเมื่อกี้นะก็เลยอยากให้คำศัพท์นิดนึง ยังไม่ค่อยได้ให้คำศัพท์เท่าไหร่เลย อย่างเมื่อกี้คือโอ้โหขาวโพลนไปหมดนะคะเสื้อเซอร์สีหายไปหมดนะคะคำว่า express นะคะ express น่าสนใจมาก express มาจากคำว่าอะไรนะจ๊ะเด็กน้อย x ตัวนี้ได้บอกไปอันนี้ปะวะ สอนไปในอันนี้หรือสอนไปใน GAT วะเออจำไม่ได้สอนเยอะจนจำไม่ได้ x แปลว่า out นะคะ press แปลว่า push นะคะแปลว่าผลักหรือดัน ผลักหรือดัน ดังนั้นผลักออกมาดันออกมาก็คือเป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกแน่ แสดงออกถึงความรู้สึก ถึงความรู้สึก เข้าใจปะก็คือสิ่งที่อยู่ภายในข้างใจดันมันออกมาผลักมันออกมานั่นเองนี่คือความหมายค่ะนะคะ express นะคะแต่ express นั้นยังมีอีกหนึ่งความหมายได้ด้วยแปลว่าด่วนนะคะแปลว่าเร่งด่วนนะคะเหมือนคำว่า pressing เหมือนคำว่า pressing ที่แปลว่าเร่งด่วนนั่นเองนะคะเป็น adjective นะคะ pressing ก็เป็น adjective เหมือนกันนะจ๊ะนะคะดังนั้นหนูก็เลยจะมีคำว่า E M S นั่นเองค่ะ ซึ่ง E ก็มาจาก express นี่แหละ express mail service นะคะก็คือ service ส่งจดหมายอย่างเร่งด่วนนั่นเองค่ะ E มาจาก express นั่นเองนะคะ EMS นั่นเองนะคะ หรือ expressway ที่แปลว่าทางด่วนนั่นเองค่ะ เราก็ได้ยินคำนี้กันนี่คือ express นะคะ บอกไปแล้วนะคะ เมื่อกี้อีกคำหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ นอกจากคำว่า express คือคำว่า gratitude นะคะ gratitude นะคะ gratitude นะคะ gratitude แปลว่าอะไรคะคำว่า grat ตัวเนี้ยแปลว่า thank thank นะคะ gratitude ก็คือความแบบซาบซึ้งใจรู้ซึ้งถึงบุญคุณนะคะความรู้ซึ้งนะคะถึงบุญคุณ นะคะที่เรารู้สึกแบบขอบคุณเขาอะไรเงี้ยgratitude นะคะรู้สึกขอบคุณรู้สึกซาบซึ้งอะไรเงี้ยความหมาย appreciate นะคะนั้น grateful grateful แปลว่าซาบซึ้งถึงบุญคุณ นะคะซาบซึ้งถึงบุญคุณนะคะนั้นตรงข้าม ungrateful อันนี้อกตัญญูเอออันนี้แปลว่ากตัญญูได้ กตัญญูได้นะคะ ungrateful นะคะก็แปลว่าอกตัญญู อกตัญ ญูได้ โอเคอกตัญญูได้นะคะ นี่คือ great นะคะgreat ตัวนี้นะคะ ที่ grat กับ great ที่แปลว่ารู้สึกถึงบุญคุณนั่นเองค่ะ ดังนั้นอ่ะถ้าหนูเข้าใจตรงนี้แล้ว ถ้าหนูเข้าใจตรงนี้แล้วกลับไปดู กลับไปดูไหน กลับไปดูอันนี้ นะเขาบอกว่ายังไง เพื่อเราจัดงาน party potluck party ก่อนที่เพื่อนจะกลับบ้านไปกลับออกจากปาร์ตี้เพื่อนก็แสดงออกถึงความซาบซึ้งถึงบุญคุณ ดังนั้นเนี่ยแสดงออกถึงความซาบซึ้งถึงบุญคุณเป็นเรื่องบวกหรือลบคะ คำตอบคือเป็นเรื่อง บวกนั่นเอง เป็นรู้สึกซาบซึ้งไงเรื่องบวกบวกนะคะ ดังนั้นเขาต้องพูดบวกบวกพูดว่ายังไง It was an awful party เป็นปาร์ตี้ที่ ห่วยมาก awful นะคะ awful นะคะห่วยแตก ห่วยแตกมาก บ้าเหรอ เมื่อกี้เพิ่งบอกว่ายังไง โลก ปิ๊งปิ๊งปิ๊งสวยเสมอใน conversation ค่ะ ดังนั้นไม่สามารถเลยนะคะ ที่จะพูดว่างานมันห่วย คือถึงแม้มันจะห่วยจริงก็พูดไม่ได้เว้ย มีมารยาทเว้ย Thank you for inviting me นะคะ ขอบคุณนะที่เชิญฉันมา ฉันแบบซาบซึ้งมากนะคะ ก็ดูดีนะคะ I feel like I was bothering you คือแบบรู้สึกว่าแบบ มารบกวนเธออะ คือ มันต้องขอบคุณมากกว่าการไปบอกแบบว่าเออฉันรบกวนเธอ ฉันไม่ดีเลย ฉันมันแย่อะไรเงี้ย ไม่น่านะคะ bothering ก็คือรบกวนนั่นเองนะคะ You must have spent so much money must have บวก verb ช่อง 3 ค่ะ ขออธิบาย อ่ะ เขียนตรงนี้ได้เนาะมีที่เนาะ must have บวก verb 3 ค่ะ นะคะ เป็นการเดา ว่าต้องเป็น แบบนั้น แน่ ๆ ในอดีต นะคะ ถ้าเดาในปัจจุบันจะเป็น must be นะคะ must บวก verb infinitive แบบ must be อะไรเงี้ยนะคะ แต่อันเนี้ย must have verb 3 เป็นการเดา คือเดาแบบต้องเป็นอย่างนั้นแน่ ๆ เลยแบบเป็นการเดา แต่ว่าก็เป็นการเดาอย่างมั่นใจอะเข้าใจป่ะเดาอย่างมั่นใจ ยกตัวอย่างเช่นแบบ สายสมรสายสมรเป็นเพื่อนในห้องเรา ซึ่งสายสมรเนี่ยตกภาษาอังกฤษมาตลอด กี่ปีที่ผ่านมาเรียนห้องเดียวกันอีหมอนเนี่ยตกตลอดเวลาอีหมอนไม่เคยผ่านเลย แล้วการสอบครั้งนี้อีหมอนได้100เต็ม พออีหมอนได้100เต็มเนี่ยเพื่อนก็เมาส์กันว่าแกแกอีหมอนเนี่ย She must have cheated on the exam. หมอเนี่ยนะ ต้องโกงข้อสอบแน่ๆเลยว่ะ ไม่มีทางที่ยายนี้ได้100เต็ม แต่จริงๆแล้วอีหมอนี้แบบอ่านหนังสือหัวฟูเลยนะ get ปะเออ อะไรแบบนั้น คือเป็นการเดาไง แต่เดาอย่างมั่นใจนั่นเองนะคะ must have บวกช่อง 3 ดังนั้นข้อ 4 ค่ะ You must have spent so much money แปลว่าอะไรคะ เออ เธอต้องใช้เงินไปเยอะนะนะหรอ เราเกี่ยวอะไร พูดอย่างนี้ได้ยังไง จะใช้เงินเท่าไหร่ก็ว่าไป แต่ว่าแบบไม่ควรจะพูดอย่างนี้ ไม่มีมารยาทตัดทิ้งนะคะส่วนข้อ 5 I hope I didn't upset you. ฉันหวังว่าฉันไม่ได้ทำให้เธอผิดหวังนะอันนี้ก็แบบถ่อมอกถ่อมตัวอะไรเงี้ย ถ่อมตัวถล่มตัวอย่างมากก็ไม่น่าได้ มีอันเดียวที่น่าจะได้ค่ะ ก็คือขอบคุณมาก ๆ ที่เชิญฉันมานะคะ ก็คือ Thank you for inviting me อีกคำนึงที่ใช้ได้จดไป Thank you for having me. Thank you for having me คือขอบคุณนะที่แบบว่ามีฉัน ในที่นี้ก็คือเชิญฉันแหละ บางทีเขาไม่ใช้คำว่า inviting เขาใช้คำว่า having ก็ได้ค่ะ Thank you for having me พี่ชอบใช้คำนี้นะ มันดูแบบน่ารักขอบคุณนะที่เอาฉันมาอยู่ร่วมด้วยอะไรเงี้ย เป็นปะตอบข้อ 2 ค่ะ Thank you for inviting me นั่นเองค่ะณสถานการณ์แบบนี้นะคะ จะเก่งได้มากขึ้นทำได้มากขึ้นก็ต้องฝึกฝนค่ะ ฝึกฝนเยอะๆ หนูทำได้แน่นอนนะคะ เหมือนกับที่หนูเคยได้ยินเขาพูดว่า practice อะไรลูก Practice makes perfect นั่นเองค่ะ Practice makes perfect นั่นเองค่ะ ยิ่งฝึกก็ยิ่งเก่ง ยิ่งฝึกก็ยิ่งเก่ง มาเก่งกับพี่ชี่ไปด้วยกันทุกวันนะคะ เดี๋ยวเราจะฝึกด้วยกันไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้พอแค่นี้เนาะแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ อย่าลืมที่จะตั้งใจเรียนไปด้วยกันนะคะ Request มาได้พี่ชี่ก็จะเฉลยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยละค่ะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย.